ร้องที่ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นคณะกรรมการจากสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเป็นคนที่มีน้ำใจใฝ่การบุญการกุศลคนนี้ชอบทำบุญเป็นที่สุดเลยนะครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ
อยู่วงการมานานหลายปีไม่มีโอกาสนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้น่าจะมีโอกาสได้โด่งดัง
ครับ
ในนามของรักไพรวันหรือรักรุ่งโรจน์จะรับใช้ท่านบทเพลงของแสงสุรีรุ่งโรจน์นะครับแห่ขันหมากครับท่านเพลงนี้ลองทายซิว่าใครเป็นคนโห่เพลงนี้ครับเชิญนะครับ
ใครฮะใครฮะ ใครโห
ญาติมึงอะ
ใคร
เดี๋ยวก็รู้
อ๋อเสียงเนี่ยอ๋อ
รักไพรวันหรือรักรุ่งโรจน์นะครับเชิญนะครับ
สวัสดีครับ ฟัง เสียงชัยโยมา ขันหมากผู้ดีพี่นา แห่แหนกันมายิ่งใหญ่ สินสอดเรือนแสนแหวนเพชรเป็นโตเท่าไข่ สนุกเหลือดีมีทั้งดนตรีเครื่องไฟ ยายดีดีใจ ได้เป็นแม่ยายผู้ดี ฟัง เสียงชโยดัง บ้านเขาสนุกกันจัง กินเลี้ยงเสียงดังอึ่งงี ส่วนแสงสุรีรุ่งโรจน์ไม่มีรถขี่ คนจน อย่างเราย่อมมองเงาหัวได้ ดีแต่งงานน้องพี่คนดีพี่จึงไม่ ไป สาวหน่อยสาวนิดสาวติดสาวจอยสาวจีเขามาบอกกับพี่ว่าคนดีสั่งให้พี่ไป ขอบใจไม่คุณขอบใจ พี่ไปไม่ได้แก้วตา พี่คนชาวนาไม่กล้าสู้หน้าเจ้าบ่าวผู้ดีคนจนอย่างพี่มันไม่มีน้ำยาคนจนอย่างพี่มันไม่มีน้ำยา ฟัง เสียงชัยโยร้อง ได้ยินเสียงปีเสียงกลองนั่งมองกลุ่มแทบเป็นบ้า เขาลังน้ำสั่งเรานั่งน้ำตานองนา เสียดายสุดซึ้งเสียดายนะพึ่งเดือนห้า คืนนี้แล้วนะ เดีเขาจะเลี้ยง ฟังเสียงชัยโยร้องได้ยินเสียงปีเสียงกลองดังมองกรุงแทบเป็นบา เขาลังน้ำสัง เรานั่งน้ำตานองนา เสียดายสุดซึ้งเสียดายน้ำพึ่งเดือนห้า คืนนี้แล้วนะ ผู้ดีเขาจะเลี้ยง
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
เพลงนี้เนื้อดีมากเสียงคนร้องก็ดีดนตรีก็ดีมันจะไม่ดังก็ไอตอนคนโหนั่นแหละครับใครโหใครโหไว้เพลงนี้
ใช่ ผมจะไปบอกเขาครับ
ไปบอกมันเลย ยิ่งยงยอดบัวงามใช่ไหม คนโหก็เยอะแยะเอามาให้มันโหได้ยังไง
ก็
นี่วินัยรุ่งปากกลางโหแล้วก็ดีไปแล้ว
นี่ อยู่นี่ใช่ไหม นายกเราอยู่ก็โหได้ใช่ไหม ก็ฝากไว้นะครับเป็นซิงเกิลชุดใหม่ของรักรุ่งโรจน์นะครับซึ่งจะนำบทเพลงของพี่แสง
ครับ
นำมาให้ฟังกันใหม่ๆนะครับก็ไม่รบกวนเวลาแล้วครับร้องเยอะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ เอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ